ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดถ้าคุณกำลังอยากเป็นเจ้าของทาวน์โฮมฟังก์ชันครบ 4 ห้องนอนอลังการส่วนกลางบนทำเลบางนากม 26 เพราะตอนนี้ปริญสิริฉลองครบรอบ 25 ปี จัดแคมเปญราคาช็อกแห่งปี ลดสูงสุด 500,000 บาทจากราคา 2.59 ล้าน พิเศษเพียง 2.09 ล้านบาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น มาดูกันที่ส่วนกลางค่ะที่ต้องบอกเลยว่าอลังการมากๆ นอกจากที่นี่นะคะ เขาจะมี O2 Club ที่มีทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือฟิตเนสและ kids room ในอนาคตนะคะ ก็ยังจะมี O2 Park ที่มีการออกแบบกิจกรรมที่หลากหลายตอบโจทย์ทุก gen และอีกจุดนะคะที่พลาดไม่ได้เลยก็คือมีทะเลสาบขนาดใหญ่ ที่มีพื้นที่รองรับกิจกรรมที่หลากหลาย มีทั้งลู่วิ่งธรรมชาติพื้นที่นั่งเล่น เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งรวมไปถึงลานสำหรับกิจกรรมเล่นเซิร์ฟสเก็ตค่ะ และที่นี่นะคะจะมีแบบบ้านทั้งหมด 3 แบบ ส่วนวันนี้นะคะจะพามาชมแบบบ้านออทัมฟังก์ชันครบรองรับ 4 นอน 3 น้ำ 2 ที่จอดรถ เรียกได้ว่าเป็นทาวน์โฮมที่มีฟังก์ชันเทียบเท่าบ้านเดี่ยว จะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ ถ้าเดินเข้ามาภายในบ้านเนี่ยจะเห็นเลยว่าบ้านมีความโปร่งโล่งไม่อึดอัดเพราะฝ้าเพดานนะคะเขาสูงถึง 2.7 ถึง 2.8 เมตรเลย บริเวณด้านล่างนะคะ จะมี 1 ห้องอเนกประสงค์ที่รองรับการทำเป็นห้องทำงานหรือห้องนอนได้ค่ะ และตามมาต่อกันที่บริเวณหลังบ้านนะคะ เขาจะมีการลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้าน พร้อมกับปูกระเบื้องเพื่อรองรับการต่อเติมในอนาคตด้วยค่ะ ชั้น2นะคะจะมีด้วยกันถึง 3 ห้องนอน ห้อง master bedroom นะคะมีความโปร่งโล่งเพราะมีฝ้าสูงถึง 3 เมตร แล้วก็มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ และนี่ก็คืออีก 2 ห้องนอนเล็กค่ะ และด้านบนนะคะ ก็ยังมีห้องน้ำที่เป็นแบบแยกฟังก์ชัน ที่ทำให้เราสามารถใช้งานได้พร้อมกันในเวลาเร่งรีบได้ค่ะ ราคาดีขนาดนี้นะคะ รีบตัดสินใจได้เลยเพราะว่ามีถึงแค่วันที่ 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น สามารถลงทะเบียนเยี่ยมชมโครงการคลิกเลยหรือโทร 1753 ค่ะ